สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้จะพามากินพิซซ่าที่นี่ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นี่นะคะ พิซซ่า พิซซ่ายี่ห้อพานาโกะ ว้าบ ดูสิ นี่ Hawaiian นะ Hawaiian มีกี่ชิ้นนะ ใหญ่นะ Deluxe Hawaiian มีเพื่อนๆบอกว่า ให้กินให้ กินโชว์ให้ดูหน่อย วันนี้ก็เลยจะมากินพิซซ่าดูสิ ที่นี่เขาชิ้นใหญ่นะ อืม ที่นี่ไม่มีซอสไม่มีอะไร ก็คือเขาผสมเข้ามาในนี้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว อือหือ อาหารเย็นวันนี้นะคะ อาหารเย็นวันนี้คือพิซซ่า อย่างน้อยก็กินประมาณ สองชิ้นก็พอ พอหอมปากหอมคอ
เราชอบแฮมมันแฮมมันไม่เค็มเลยนะ
ใช่ แฮมไม่ค่อยเค็ม คือเพื่อนๆอ่ะ ขอมาว่า เห็นนกกินแล้วแบบอะไรก็อร่อยก็เลยแบบว่า อยากให้ทำวิดีโอแบบกินให้ดูซะหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลย จัดซะเลย ไหนๆก็ไม่ ไม่ช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรโชว์เพื่อนๆ ก็เลยมากินพิซซ่าให้ดู เผื่อเพื่อนๆอยู่บ้านจะหิว สั่งมากินกัน ที่นี่ขอบบางนะ ขอบบางแน่น ชีสเขาอะถ้าร้อนๆเลยก็คือยืดเลย แต่อันนี้ มันอยู่ไกลบ้านนิดนึงก็ประมาณห้านาทีมันก็เย็นละ แล้วอากาศตอนนี้เย็นด้วย ออกจากเตามาก็คือ เจอความเย็นก็พอดี ตอนนี้ก็ ประมาณ สองทุ่มแล้ว วันนี้พระอาทิตย์ตกดินตอนสามทุ่ม ประมาณสามทุ่ม ตอนนี้ก็สองทุ่มก็ยังสว่างสว่างอยู่ อืม ไม่ได้กินให้เพื่อนๆดูนานแล้ว ก็เลยมากินโชว์เพื่อนๆหน่อย ตามคอนเซปต์ของคลิปก็คือ นิกกี้กินเที่ยวดูชม in Canada ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยกินพิซซ่าแคนาดาให้ดู ที่นี่เขาจะใส่ซอสใส่อะไร ให้เลยนะคะในนี้ก็คือเราไม่ต้องมาโรยอริกานงกาโน หรือมาใส่ซอสแบบบ้านเราคือ ที่นี่ครบ จบในกระบวนการเลย ก็คือ เสิร์ฟเป็นถาดมาตัดเป็นชิ้นหยิบกินได้เลย ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรละ จัดไปสองแล้วเหรอคะนะ อื้อหือ โอ้ยยังไม่หมดชิ้นแรกเลย คนข้างๆจัดไปสองแล้วอะ
อันนี้ชิ้นที่สามนะคะ
ชิ้นที่สามแล้วค่ะ อือหือ สงสัยต้องชิ้นเดียวพอแล้วนะ แป้งเขาบางนะคะ อือหือ คุณพระ เหมือนอะไรร่วงไปเลย ถ้ายังไงเพื่อนๆ เห็นนกกินแล้วหิวแล้วอยากกินไปสั่งเลยนะ ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ กิน พิซซ่าให้เพื่อนๆชม ไงฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพราะว่า ก็อยาก ทำคลิปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้แบบสนุกสนุกดูแก้เครียดเล่นๆอะไรไปเรื่อยๆ ยังไงคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละฮะ ใกล้จะหมดละ อืม แป้งเขาบาง ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย